โอเค สวัสดีครับ เรามาอยู่กับเกม Yulgang เหมือนเดิม มันรวมเซิร์ฟอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ตีกันอุตลุดมากเลยนะครับผม แต่ว่าวันนี้ผมก็ฟุกฟุกนะครับ ได้ธงมาหนึ่งธงนะ ตอนนี้นะครับ รวมเซิร์ฟเรียบร้อยแล้ว ผมไม่รู้ว่าเขารวมเซิร์ฟกันถึงเซิร์ฟไหนนะ ไม่แน่ใจว่าถึงเซิร์ฟเจ็ดสิบเจ็ดหรือเปล่านะครับ แล้วก็อันดับกิลนะครับ เดี๋ยวนะ ผมขอดูอื่นๆก่อน รู้สึกว่าจะมีกิลคนไทยเพิ่มเข้ามาหนึ่งกิลนะ เดี๋ยวดูนะ มันจะมีกิลคนไทยก็มีกิลสี่คูณร้อยนะครับ แล้วก็นี่ไง ช้างน้ำ กิลนี้ครับ เขาเรียกว่า Dark For อะไรสักอย่างเนี่ย ผมอ่านไม่ออก ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะครับ ก็ตอนนี้มีกิลคนไทยเข้ามาอยู่สองกิลนะ แล้วก็ตอนนี้ผมมาตีธงนะ ก็คือได้บ้านมาหนึ่งหลังนะครับ แต่ว่าเกือบไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่ามีคนของสี่คูณร้อยเขามาช่วยกิลมูนเนาะ รู้สึกก็จะมีนักมวยตัวเนี้ยมาช่วยมาช่วยกิลมูนนะครับ แต่ว่าตัวผมมาสู้นักมวยไม่ได้ แต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมอาจจะไปเปลี่ยนเป็นอาชีพนักมวยให้รู้แล้วรู้รอดไปนะ จะได้แบบซัดกับเขาได้มันๆหน่อย ผมว่าถ้าตัวผมเปลี่ยนเป็นนักมวยนี่ก็น่าจะโหดแล้วนะ เพราะตอนนี้ของผมก็ ก็ได้นะ ก็ได้แล้วนะ แต่ว่าด้วย แต่ก็ขี้เกียจเปลี่ยนอ่ะ ก็เล่นเอาขำๆไป ตอนนี้ตัวนี้พลังลบเขาเจ็ดโอ้โหเจ็ดหมื่นสามเลยนะ damage อะพอๆกับตัวผมเลย แล้วเขาก็ไปแปดสิบห้าเรียบร้อยแล้ว แล้วเราต้องรอแปดสิบห้าเพื่อจะใส่ตัวนี้นะ ไม่รู้ใส่ไปแล้วมันดีอะไร แต่ก็ขอให้ใส่ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้อัพผมอัพได้แค่ขั้นอะไรเองวะ เวลแปดเองเหรอ ผมอัพได้แค่ขั้นห้าเอง ของยังห่างชั้นอีกเยอะนะ โอ้ยสี่สิบเอ็ดอีห่าต่อยหมัดเดียวหงายท้องอะไรเงี้ย โอ้โห damage แสนสี่ เดี๋ยวผมว่าผมจะพยายามอัพขั้นตรงเนี้ยไปถึงขั้นสี่สิบแล้วกัน เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวค่อยทำ กะว่าเดี๋ยวรอเวลาสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ตอนนี้ตัวผมก็พอได้แล้ว เริ่มพอจะสู้กับเขาได้แล้ว มันก็มีบางตัวที่ผมสู้ไม่ได้นะ แต่ตอนนี้ก็ damage ผมก็พอได้แล้ว เดี๋ยวรอมันมีกิจกรรมขายอวยพรก่อน แล้วเราค่อยจัดกันไป โอเค วันนี้เราจะนอกเรื่องไปเยอะแล้ว เราจะมาแนะนำระบบสัตว์เลี้ยงเนาะ สัตว์เลี้ยงเนี่ย ตัวคำว่าเลี้ยงดูตัวเนี้ยนะครับ ถ้าคุณจะเปิดตรงนี้ได้เนี่ย คุณจะต้องเลเวลแปดสิบก่อนนะครับ พอเวลแปดสิบแล้วเนี่ย คุณจะต้องมีสัตว์เลี้ยงนะครับ เวลแปดสิบนะครับ ห้าตัว ไม่จำเป็นต้องมีดาวนะ ก็คือเอาตัวไหนก็ได้นะครับ เวลแปดสิบห้าตัวนะครับ เราถึงจะเปิดตัวคำว่าเลี้ยงดูได้ ถามว่าเลี้ยงดูได้เนี่ย มันดียังไงนะครับ มันสามารถเปิดวิญญาณม้าดีได้อีกหนึ่งตัว แต่ผมอะไม่เคยแลกเก็บไว้เลย คือเราไม่เคยรู้ ผมไม่เคยรู้เลยว่ามันต้องใช้ชิ้นส่วนอันนี้คือวิญญาณสัตว์น้ำเครื่องรางหอม ไอตัวไฟเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่าแลกที่ไหนนะ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าแลกที่ไหน รู้สึกว่าจะเป็นกิจกรรมนะ อันนี้น่าจะให้แลกนะครับ แลกได้ เราไปที่ตัว ตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ผมถนัดตัวนี้นะ อาปู แล้วก็เข้าไปตรงนี้นะครับ นักสะสมลึกลับ ไม่ใช่ มันขึ้นอยู่กับว่า นี่ผู้คุ้มกัน ผู้คุ้มกันเลยยู่ เอาอันนี้นะครับ คือวิญญาณสัตว์ละ สัตว์น้ำหอม ก็คือ สิบ มันจะแลกได้วันละสิบชิ้นน่ะ ผมก็ไม่ได้แลกเก็บไว้ด้วย โอ้เสียดายมากเลย ได้ได้แลกเก็บไว้นะครับ แล้วก็ โอ้โห บอกเลยว่าเสียใจมากที่ไม่ได้แลกเก็บไว้นะครับ เรามาดูตรงนี้ต่อ เพราะว่าไม่รู้ไง แล้วจะมีตัวสีฟ้าๆเนี่ยมาเดินตามเรา มันจะช่วยเราโจมตีอีกหนึ่งส่วนนะครับ สัตว์เลี้ยงปล่อย skill ได้ มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการปล่อย skill คือ แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องรอผมสักอาทิตย์สอง ผมว่าต้องสักอาทิตย์สองอาทิตย์กว่าจะได้ตัวนี้ออกมาใช้นะ ผมก็เพิ่งเพิ่งรู้ว่ามันมันได้เนี่ย สัตว์เลี้ยงในการลบหกวิฟื้นฟู สามเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุด อันนี้ก็ดีนะ อันนี้ดีนะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงปล่อย skill ลับนะครับ damage สามร้อยเซนแน่นอน ไอ้พวกนี้ ไอ้ตัวนี้ต้องซื้อเอา ผมว่ามันเคยมีขายนะ เครื่องรางปีกดำเนี่ย มันเคยมีขายแต่ว่าเราไม่ได้สนใจมันไง เพราะว่าผมไม่เคยเล่นถึงตรงนี้เลยนะครับ ไม่เคยเล่นถึงเลยตรงเนี้ย ต้องพูดเลยนะ ผมไม่เคยเล่นถึงเลย แล้วก็อันนี้เหมือนกันก็เพิ่งรู้ว่ามันใช้อัพนะครับ มันจะเปิดดันทุกวันศุกร์ เดี๋ยวลองลงดันวันศุกร์แล้วก็มันจะมีให้ใส่ของอย่างเงี้ย ใส่อาวุธ รู้สึกว่าใส่ตัวไหนมันก็ได้ทุกตัวนะ อาวุธพวกเนี้ย แล้วเราก็อัพไปเนี่ยมันบวกเยอะนะ ผมว่าแล้วทำไมสัตว์เลี้ยงคนอื่นมันเก่งจังนะครับ แล้วก็ฝึกฝนอาวุธ อันนี้คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นอุป โอ้โห มันคือสร้อยคออะไรอย่างนี้เหรอ ผมไม่ได้มาเนี่ย สวมใส่ทันทีไม่ได้ไม่มี หมวก ได้มายังไงวะเนี่ย หมวกของมังกรเหรอ นี่คืออะไรอ่ะ ประดับ หัวรุนแรง เอาเก็บสีม่วงไว้ก่อน เพราะเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร ขายโละเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ คิคิคิเหรอ ประดับหัวรุนแรง อันนี้ไม่รู้ว่ะ มันคงแบบใส่ไอ้พวกนี้เหรอมั้ง เนี่ย เดี๋ยวผมลองใช้ตัวนี้ดูนะ ผมว่า skill มันก็บวกฟื้นฟูนะ แล้วตัวนี้มันบวกอะไรอะ เมื่อสัตว์เลี้ยงออกรบห้าวิได้รับ damage ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถลบล้างทับซ้อนได้ สัตว์เลี้ยงสร้าง damage กับเป้าหมายรอบๆตัวเอง ห้าร้อย โอ้โห นี่สร้าง damage เยอะนะ สัตว์เลี้ยงสามารถสร้าง damage พื้นที่สี่เหลี่ยมผ้าใบเป้าหมาย damage พื้นฐาน หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หน่วย damage หากเป้าหมายเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage จะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โห อันนี้น่าจะเป็นสายโจมตีนะตัวไฟ สัตว์เลี้ยงทำการปล่อยใส่เป้าหมายในพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านหน้าต่อเนื่อง ห้า วิ ประทับวิญญาณไฟทุกวิได้รับการเผาไหม้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุด ประทับวิญญาณไฟไม่สามารถลบล้างหรือทับซ้อนยึดเวลาได้ โอ้โห พลังแฝง มีพลังแฝงอีกด้วยนะ โอเค แต่ว่าตัวน้ำเนี่ยมันเพิ่มเลือด คงจะเล่นตัวน้ำแหละ นี่ตัวดิน นี่เป็นวิญญาณพลังล้นควบคุมรายได้ เป้าหมายในรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้าสัตว์เลี้ยงจะโดน จะโดนต่อเนื่อง ห้า วิสถานะประดับดิน ทำให้เป้าหมายหลบลดลง อ๋อ อันนี้หลบลดลงก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ขับไล่ เออ สร้างบาเรีย อันนี้แม่นยำลดลง ผมว่าไม่ตัวน้ำก็ตัวไฟนะ ตัวไฟเน้นโจมตี และตัวน้ำเนี่ยน่าจะเน้นแบบพวกฟื้นฟูเลือดเนาะ เออ ผมว่าผมเล่นตัวน้ำแหละ เดี๋ยวปั้นตัวน้ำ ปั้นน้องน้ำ แต่มันต้องร้องไห้ด้วยอ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ เวลา แปดสิบ แล้วอ่ะ มันถึงจะได้นะ เนี่ย สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ เล่นเลี้ยงตัวนี้พวกไอ้ตัวนี้ก็ได้นะ ถ้าจะเล่นแบบโจมตีอะผมเห็นคนเขาเล่นเยอะนะ ตัวเนี้ยอาจารย์ปรมาจารย์เนี่ย คือผมแม่งเล่นเน้นเอาเท่อะ ไม่ได้เน้นเอาเก่งนะครับ แล้วก็เลยเล่นตัวนี้ ก็กะว่าอัพให้แม่งเต็มให้หมดเลย เดี๋ยวคอยดูนะ อัพให้เต็มทุกช่องไปเลย เอาให้ฟูๆ ก็ damage มันก็เยอะอยู่นะ เลือดล้านหนึ่งนะครับ นี่เลือดล้านหนึ่ง แต่ว่า damage น้อย เน้นป้องกัน ผมว่าเด็กเซียนเนี่ยแม่งโหดนะ ดูเลือดแม่งเยอะนะ นี่มันยังอัพไม่เต็มเลยนะ ไอเด็กเซียนเนี่ย ดูดิ โจมตี สี่หมื่นหกพัน ก็เยอะนะ โอเค คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันต้องใช้ ถ้าใครอยากรู้ว่าทำยังไงเนี่ย ต้องเลือก แปดสิบ ก่อนนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะสำคัญนะ ตัวเนี้ย อืม ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็เพิ่งเล่นมาถึงเหมือนกัน เนี่ย ไม่นั้นนะผมแลกไปแล้ว แลกใช้ไปแล้วเนี่ย ไม่ได้แลกเก็บไว้เลย โอเค คลิปนี้ก็จบแต่เพียงสั้นๆแล้วกันครับ สวัสดีครับ